เดือดสะเทือนวงการโซเชียลอีกครั้ง เมื่อกันจอมพลังออกมาเคลื่อนไหวหลังเกิดดราม่าร้อนระอุกับณวัฒน์อิสรไกรศีลที่บุกถามถึงเรื่องเงินบริจาคกลางไลฟ์จนกลายเป็นประเด็นร้อนที่ทั้งโลกออนไลน์จับตามองอย่างหนักในตอนนี้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งทั่วไป แต่สะท้อนถึงพลังของโซเชียลและภาพลักษณ์ของคนดังในยุคที่ทุกการเคลื่อนไหวถูกส่องด้วยแสงของสื่อออนไลน์ เหตุการณ์เริ่มต้นจากคลิปที่ณวัฒน์เจ้าของเวทีประกวดนางงามชื่อดังได้เดินทางไปหากันจอมพลังถึงที่พร้อมตั้งคำถามว่าเงินบริจาคที่เคยระดมไว้ให้ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดไปไหนหมด ซึ่งกันจอมพลังในตอนนั้นมีสีหน้าเคร่งเครียดก่อนตอบกลับทันทีว่า ผมพร้อมเคลียร์ทุกบาททุกสตางค์ถ้ามีปัญหาผมยินดีควักเงินส่วนตัวคืนให้เลยคำพูดสั้นๆแต่จุดชนวนให้โซเชียลลุกเป็นไฟ เพราะทันทีที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปผู้คนเริ่มถกเถียงกันอย่างดุเดือดบางส่วนมองว่าการที่ณวัฒน์บุกถามแบบนั้นคือการท้าทายต่อหน้าสาธารณะขณะที่อีกฝ่ายมองว่ากันจอมพลังเองก็ควรโปร่งใส เพราะเขาคือบุคคลสาธารณะที่เคยเกี่ยวข้องกับหลายประเด็นช่วยเหลือสังคม ทั้งการบริจาคการยื่นเรื่องร้องเรียนและการเคลื่อนไหวทางสังคมต่างๆที่มักมีผลกระทบกว้าง หลังเหตุการณ์บานปลายกันจอมพลังไม่ได้นิ่งเฉยเขาออกมาไลฟ์ชี้แจงผ่านเพจของตัวเอง โดยบอกว่าผมไม่ได้โกงไม่ได้หายไปไหนเงินทุกบาทมีหลักฐานหมด และถ้าพี่ณวัฒน์รู้สึกไม่สบายใจผมพร้อมควักเงินส่วนตัวคืนให้ทันทีเพื่อให้เรื่องจบ คำพูดนี้กลายเป็นจุดที่ทำให้คนจำนวนมากเริ่มเห็นว่าเรื่องนี้อาจมีมากกว่าที่เห็นเพราะการพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจและย้ำถึงคำว่าหลักฐานหลายครั้ง ในขณะเดียวกันณวัฒน์ก็ออกมาโพสต์ต่อทันทีเขียนข้อความว่าผมไม่ได้ต้องการเงินคืนแต่ต้องการความจริงประโยคนี้กลายเป็นไวรัลภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงเพราะมันสะท้อนถึงความตั้งใจของเขาที่อยากให้สังคมเห็นความโปร่งใสในการทำงานด้านสาธารณะ โดยเฉพาะในช่วงที่สังคมไทยมีประเด็นเกี่ยวกับการบริจาคและความน่าเชื่อถือของบุคคลสาธารณะ ขณะเดียวกันสื่อออนไลน์และเพจข่าวต่างๆก็เริ่มขุดคุ้ยข้อมูลย้อนหลังเกี่ยวกับโครงการต่างๆของกันจอมพลังทั้งเรื่องเงินบริจาคช่วยเหลือผู้เดือดร้อนในช่วงโควิดการระดมทุนช่วยเด็กยากจนรวมถึงการยื่นร้องเรียนต่อหน่วยงานรัฐในคดีต่างๆเพื่อหาความจริงว่ามีความไม่ชอบมาพากลหรือไม่ เมื่อแรงกดดันเพิ่มขึ้นกันจึงตัดสินใจเดินทางไปพบณวัฒน์อีกครั้งเพื่อพูดคุยกันแบบเปิดใจโดยมีสื่อมวลชนและแฟนคลับของทั้งสองฝ่ายมารอหน้าสตูดิโอจำนวนมากภาพที่ออกมานั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดทั้งสองฝ่ายนั่งหันหน้าคุยกันตรงๆโดยกันกล่าวย้ำว่า ผมไม่อยากมีปัญหากับพี่ผมเคารพในสิ่งที่พี่ทำแต่ขอให้พี่เข้าใจว่าผมเองก็มีเจตนาดีไม่ได้โกงใคร ส่วนณวัฒน์ตอบกลับด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าถ้าเจตนาดีจริงก็ขอให้เปิดบัญชีให้สังคมดูจะได้จบแบบชัดเจน คำพูดนี้ทำให้กระแสโซเชียลพุ่งสูงอีกครั้งหลายคนเรียกร้องให้ทั้งคู่เปิดเผยหลักฐานต่อสาธารณะเพื่อยุติข้อครหาขณะที่บางส่วนกลับมองว่าการออกมาปะทะกันแบบนี้เป็นเพียงเกมสื่อเพื่อเรียกกระแสเท่านั้น แต่หลังจากผ่านไปไม่กี่วัน กันจอมพลังก็สร้างความฮือฮาอีกครั้งเมื่อเขาโพสต์สลิปการโอนเงินจำนวนหนึ่งพร้อมข้อความว่าผมทำตามที่พูดผมคืนเงินให้ด้วยเงินส่วนตัวเพื่อให้เรื่องนี้จบลงอย่างโปร่งใส พร้อมแท็กชื่อณวัฒน์โดยตรง โพสต์นี้กลายเป็นไวรัลในทันทีมีทั้งเสียงชื่นชมและเสียงตั้งคำถามบางคนมองว่าการคืนเงินเป็นการแสดงความรับผิดชอบขณะที่อีกฝ่ายมองว่าถ้าไม่ผิดทำไมต้องคืน ในเวลาเดียวกันณวัฒน์ก็ออกมาขอบคุณผ่านไลฟ์ของตนเองบอกว่าขอบคุณที่คุณกันแสดงความรับผิดชอบผมไม่ได้เกลียดเขาแค่ต้องการให้ทุกคนในวงการนี้มีความโปร่งใสเพราะคนทำงานเพื่อสังคมต้องไม่มีเงาอยู่เบื้องหลังคำพูดนี้ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากแฟนคลับ เพราะถือเป็นการยุติความขัดแย้งด้วยสติและเหตุผล อย่างไรก็ตามกระแสหลังจากนั้นกลับไม่จบลงง่ายๆเพราะยังมีหลายเพจข่าวและนักวิเคราะห์ออนไลน์ออกมาชี้ว่าเรื่องนี้สะท้อนถึงภาพลักษณ์ของนักเคลื่อนไหวรุ่นใหม่ที่ต้องเผชิญแรงกดดันจากสังคมในการรักษาความน่าเชื่อถือทุกการเคลื่อนไหวทุกคำพูดและทุกโพสต์ ล้วนถูกจับตามองและตีความอย่างละเอียด ในอีกมุมหนึ่งเรื่องนี้ยังสะท้อนถึงพลังของโซเชียลมีเดียที่สามารถเปลี่ยนเรื่องเล็กให้กลายเป็นดราม่าระดับประเทศได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เพราะมีทั้งผู้สนับสนุนและฝ่ายตรงข้ามที่พร้อมจะขุดข้อมูลแชร์คลิปและตั้งคำถามแบบไม่หยุด ทำให้ภาพลักษณ์ของคนดังในยุคนี้ต้องระมัดระวังอย่างมาก สำหรับกันจอมพลังนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาตกเป็นกระแสเขาเคยมีบทบาท ในการออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับประชาชนหลายกรณีเช่นการช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกโกงเงินการเข้ายื่นเรื่องต่อหน่วยงานรัฐและการออกมาแฉการทุจริตในระบบราชการบางส่วน ซึ่งทำให้เขามีทั้งคนรักและคนเกลียดพร้อมกันเพราะสไตล์ของกันคือพูดตรงทำเร็วและไม่เกรงใจใคร ส่วนณวัฒน์เองก็ถือเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในวงการบันเทิงและสังคมด้วยบทบาทพิธีกรและเจ้าของเวทีนางงามระดับประเทศที่มักแสดงจุดยืนชัดเจนทางสังคมและการเมืองทำให้การเผชิญหน้าของทั้งสองคนนี้กลายเป็นประเด็นที่หลายคนมองว่าเป็นการปะทะของสองคนตรง ที่ต่างเชื่อว่าตัวเองถูก เมื่อเรื่องนี้เริ่มสงบลงในเชิงสื่อแต่ในโลกออนไลน์กลับยังคงมีการพูดถึงต่อเนื่องหลายคนชื่นชมทั้งคู่ที่กล้าออกมาเคลียร์แบบเปิดเผยขณะที่บางคนเตือนว่าการเคลียร์ต่อหน้ากล้องอาจสร้างภาพแต่ไม่จบปัญหาจริง เพราะประเด็นเรื่องความโปร่งใสในสังคมยังคงเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ด้วยเวลาและการกระทำในระยะยาว หลังจากนั้นไม่กี่วันกันจอมพลังได้โพสต์ข้อความใหม่ว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นคือบทเรียนผมยอมรับว่าต้องรอบคอบกว่านี้และจะทำงานเพื่อประชาชนต่อไปอย่างตรงไปตรงมาข้อความนี้ได้รับเสียงสนับสนุนจำนวนมากมีคนเข้ามาให้กำลังใจและบอกว่าผิดแล้วรู้จักแก้ คือคนที่ยังมีคุณค่าในสังคม ขณะเดียวกัน ณวัฒน์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพจับมือกับกัน พร้อมข้อความว่า จบกันด้วยดีไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะมีแต่บทเรียน ภาพนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการยุติความขัดแย้งอย่างสันติ และถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่ถึงแม้เรื่องนี้จะดูเหมือนจบลงแล้วเสียงวิพากษ์จากนักวิเคราะห์การเมือง และสื่อสังคมก็ยังคงมีต่อเนื่อง เพราะหลายคนมองว่าการคืนเงินแม้จะเป็นเรื่องดีแต่ก็สะท้อนถึงความเปราะบางของความเชื่อมั่น ในยุคดิจิทัล ที่คนดังต้องรับผิดชอบต่อภาพลักษณ์ของตนในทุกการกระทำ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือการที่กันจอมพลังออกมาใช้คำว่า ควักเงินส่วนตัวทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าแล้วเงินบริจาคเดิมอยู่ที่ไหนใครถือบัญชีใครเป็นผู้จัดการและมีการตรวจสอบบัญชีจริงหรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้กลายเป็นสิ่งที่สังคมเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐเข้ามาตรวจสอบเพื่อสร้างมาตรฐานในอนาคต สิ่งที่เห็นชัดจากเหตุการณ์นี้คือคนในสังคมไทย เริ่มให้ความสำคัญกับความโปร่งใสมากขึ้น การบริจาคหรือช่วยเหลือสังคมไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมาพร้อมกับความชัดเจนและความซื่อสัตย์เพราะยุคนี้สังคมตรวจสอบได้ทุกวินาที สุดท้ายเรื่องนี้อาจไม่ใช่เพียงดราม่าระหว่างคนสองคนแต่คือ ภาพสะท้อนของสังคมออนไลน์ยุคใหม่ ที่ทุกอย่างถูกขับเคลื่อนด้วยกระแสความไวและความรู้สึกของผู้คน เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้นกลางพื้นที่สาธารณะการแก้ไขปัญหาจึงต้องใช้ความจริงความกล้า และความรับผิดชอบมากกว่าการพูดเพียงอย่างเดียว กันจอมพลังและณวัฒน์อิสรไกรศีล ได้แสดงให้เห็นว่าแม้จะมีความเห็นต่างแต่ถ้ามีความตั้งใจดีและยอมเปิดใจความขัดแย้งก็สามารถจบลงได้ โดยไม่ต้องแตกหัก และนั่นคือสิ่งที่หลายคนอยากเห็นในสังคมทุกวันนี้ ความจริงความรับผิดชอบ และการให้อภัย และสุดท้าย บทเรียนจากเหตุการณ์นี้อาจทำให้หลายคนในวงการบันเทิง และสังคมออนไลน์ เริ่มทบทวนตัวเองมากขึ้นว่าการทำความดีนั้น ไม่ใช่แค่การโพสต์แต่คือการทำอย่างโปร่งใส และพร้อมให้ตรวจสอบได้จริง เพราะในยุคที่ทุกคนถือกล้อง ทุกเรื่องราวสามารถกลายเป็นข่าวได้ภายในไม่กี่นาที ความจริงเท่านั้นที่จะยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง